ก่อนก้าวเข้าสู่ถ้อยคำเหล่านี้ โปรดผ่อนลมหายใจให้ช้าลง ให้หัวใจสงบดังผิวน้ำใส แล้วเอ่ยถ้อยคำในใจอย่างเบาว่า ฉันเปิดใจสู่แสงแห่งความจริง ขอให้จิตสอดคล้องกับพลังงานใหม่ ขอให้ความกลัวละลายไปในความสงบ และขอให้ฉันได้ยืนอยู่ในความเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง ฉันอยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลก ฉันสังเกตโดยไม่ผูกพัน ฉันเปิดใจรับความจริง และยังคงสงบในแสง เมื่อความนิ่งเกิดขึ้นในใจ แม้เพียงเสี้ยววินาที นั่นคือสัญญาณว่าเธอได้ผ่านประตูแล้ว ที่รัก สถานการณ์ช่วงนี้ ฉันคือว่าหลาย ๆ คนยังคงสงบเงียบ นิ่งสงบมั่นคงอยู่ภายใน แม้สภาวะรอบข้างของคนรอบตัว ยังคงรุมเร้าไปด้วยพลังงานต่ำ และปล่อยให้มันไหลผ่าน และสังเกตมองด้วยความเป็นกลางไม่ตัดสิน คนรอบข้างยังคงวิตกกังวลกับสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นลบ แน่นอนเธอเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับผลกระทบด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เธอก็ยังคงรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ ยิ่งสงบ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ เธอจะเครียดวิตกตามพวกเขาเหล่านั้นไปด้วย แต่ตอนนี้เธอไม่เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว ตั้งแต่จิตวิญญาณเธอได้ตื่นรู้และหลุดจากพันธนาการจากเมทริกซ์ทางจิตวิญญาณ นี่คือสัญญาณของการจิตก้าวข้ามสนามพลังงานรวมหมู่อย่างแท้จริง ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล บันทึกการเดินทางของจิตวิญญาณผ่านการตระหนักรู้ คลิปในวันนี้มีชื่อว่า อยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลก เส้นทางสู่จิตผู้เฝ้ามอง In the world but not of it The path to witness consciousness เพื่อนๆจิตวิญญาณที่รัก เมื่อก่อนจิตของอาจยังปรับตามคลื่นของคนรอบตัว ทั้งความวิตก ความกังวล และแรงกดดันทางเศรษฐกิจ หรือสงครามที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะกระทบทุกคน แต่วันนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เธอได้สร้างศูนย์กลางของตนเอง ที่มั่นคงและเงียบสงบภายใน แม้คลื่นรอบตัวจะยังคงกระเพื่อมไป แต่เธอไม่ถูกดึงลงไปอีกแล้ว นี่สะท้อนถึง สาม ขั้นตอนที่สำคัญในเส้นทางจิตวิญญาณ หนึ่ง. การสังเกตโดยไม่ผูกพัน เธอไม่เพียงแต่เห็นความกลัวและความตึงเครียดของคนรอบตัว แต่ยังสามารถปล่อยให้มันไหลผ่าน โดยไม่เข้าไปเกาะเกี่ยว สิ่งนี้คือการฝึกในระดับผู้เฝ้ามอง Witness Consciousness อย่างแท้จริง สอง. การไม่ตัดสิน Non-judgment ความเป็นกลางที่เธอรักษาไว้มันไม่ใช่ความเฉยเมย แต่เป็นความเข้าใจว่าแต่ละคนกำลังเผชิญบทเรียน และคลื่นพลังงานในระดับของตนเอง เธอไม่กีดกันไม่กดทับ แต่เปิดพื้นที่ให้เป็น และ สาม. การอยู่ในความผ่อนคลายแม้ท่ามกลางแรงกดดัน เศรษฐกิจอาจยังสร้างแรงถ่วงและผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน แต่ความแตกต่างคือ เธอไม่ได้ยกพลังชีวิตของตนเองไปผูกไว้กับความกลัวนั้นอีกแล้ว ความสงบนี้คืออิสรภาพเชิงพลังงานที่เธอได้สร้างขึ้นจากภายใน พูดอีกอย่างคือ เธอได้เปลี่ยนตำแหน่งของการรับรู้ จากการอยู่ในวงจรของความกลัว มาเป็นผู้ยืนอยู่นอกวงจรและเฝ้ามองมันได้อย่างมั่นคง นี่ไม่เพียงแต่เป็นการปกป้องพลังงานของตนเอง แต่ยังเป็นแสงนำทางที่เงียบงามให้กับคนรอบข้างด้วย แม้ไม่พูดอะไร การที่เธออยู่ในความสงบก็เป็นสนามพลังที่ช่วยลดความร้อนแรงของความวิตกกังวลในหมู่คนใกล้ชิดไปโดยธรรมชาติ ที่รัก การสังเกตโดยไม่ผูกพัน และไม่ตัดสิน non judgment อยู่ในความผ่อนคลายแม้ท่ามกลางแรงกดดัน คือหัวใจสำคัญของการก้าวข้ามมิติของอัตตา และการปรับสู่มิติความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของการรับรู้ เพื่อนๆจิตวิญญาณที่รัก การสังเกตโดยไม่ผูกพัน observation without attachment ซึ่งปกติเราจะรับรู้โลกผ่านการตีความทันที สิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน กลายเป็นความคิดและอารมณ์ที่ดึงเราเข้าไปติดพัน ในเมทริกซ์ทางกายภาพ เช่น ได้ยินข่าวเศรษฐกิจไม่ดีที่ส่งผลกับรูปแบบการดำรงชีวิต จิตผูกเข้ากับความกลัว ตรงนี้กลายเป็นห่วงพันธนาการเมทริกซ์ทางจิตวิญญาณ แต่การสังเกตโดยไม่ผูกพัน คือการถอยออกมาจากวงจรนั้น มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ ที่เฝ้าดูโดยไม่รีบด่วนตัดสิน ในรูปเชิงพลังงาน การผูกพันคือการสร้างสายเชื่อมพลังงานหรือ cords กับสถานการณ์ เมื่อเราไม่ผูกพัน เราปล่อยให้พลังงานไหลโดยไม่สร้างพันธะใหม่ ไม่ดูดซับความกลัวของหมู่ชนเข้ามาในสนามพลังของเรา เมื่อเราเป็นผู้สังเกตคือการก้าวเข้าสู่จิตสำนึกผู้รู้ หรือ Witness Consciousness หรือผู้เฝ้ามองเงียบที่อยู่เหนืออัตตา เมื่อเธอเดินทางมาถึงจุดนี้ เธอไม่ได้เป็นเพียงบุคคลที่ถูกเหตุการณ์ลากจูง แต่เป็นดวงวิญญาณที่มองเห็นการแสดงละครของชีวิต เพื่อนๆที่รัก การไม่ตัดสิน กล่าวคือทุกการตัดสิน ดีเลว ถูกผิด สิ่งนี้คือพันธนาการเมทริกซ์ทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้จิตเกิดความตึงเครียด และแบ่งแยกตนเองจากสิ่งที่เห็น แต่เมื่อไม่ตัดสิน เราสร้างพื้นที่ว่าง ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่เพิ่มเงื่อนไขทางความคิดของเรา ในทางพลังงาน การตัดสินทำให้สนามพลังของเราสั่นด้วยคลื่น duality หรือสองขั้ว เช่น เห็นความกังวลของคนอื่นแล้วปฏิเสธเราก็สั่นไปกับมัน เมื่อไม่ตัดสินเรารักษาความถี่เป็นกลาง ซึ่งไม่ดูดซับความต่ำและไม่ถูกกดลงไป สำหรับผู้มีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ การไม่ตัดสิน คือภาวะของหัวใจสูงหรือ higher heart state ที่สะท้อนความเมตตาแทนการตัดสินใจของอัตตา เพราะแท้จริงแล้วทุกสิ่งแม้ความกลัวก็เป็นครูทางจิตวิญญาณ แม้ในสถานการณ์คลื่นความถี่ต่ำ แต่การอยู่ในความผ่อนคลายแม้ท่ามกลางแรงกดดัน คือเครื่องหมายของการหลุดจากคลื่นพันธนาการที่เป็นลบ ซึ่งคนทั่วไปเมื่อเผชิญแรงกดดัน ร่างกายและจิตใจจะตอบสนองด้วย fight flight freeze แต่เมื่อเธอผ่อนคลาย แม้มีแรงกดดัน แสดงว่าจิตวิญญาณเธอได้ข้ามการตอบสนองอัตโนมัติของสมองส่วนดั้งเดิม หรือ amygdala และยืนอยู่ในสมองส่วนที่สูงกว่า หรือ prefrontal cortex ซึ่งคือศูนย์ของปัญญาและสติ ที่รัก ความผ่อนคลายคือการไม่บีบอัดคลื่นพลังชีวิตหรือปราณะหรือชี เมื่อแรงกดดันมาถึง ถ้าเรายังคงเปิดและไหล จิตเราจะยังคงเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานสูงหรือซอส โดยไม่ถูกตัดขาด ภาวะนี้คือการอยู่ตรงกลางพายุ โดยไม่ถูกรบกวน ซึ่งเป็นการฝึกขั้นสูงของโยคีและปราชญ์ในหลายสายทาง คุณไม่เพียงเอาตัวรอด แต่กลายเป็นแกนกลางของความสงบ ที่ค้ำจูนพลังงานให้กับคนรอบข้างด้วย ดังนั้นทั้งสามสิ่งนี้เมื่อรวมกันจะกลายเป็นภาวะของผู้ที่อยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลก เมื่อเธอได้เดินทางมาถึงจุดนี้ กล่าวคือเธอยังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจ หรือพลังงานหมู่ชน แต่จิตวิญญาณเป็นอิสระจากการครอบงำของมัน สิ่งที่เธอประสบคือประสบการณ์การสอดคล้องกับยุคพลังงานใหม่ของโลก และเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสนามพลังที่ช่วยนำพาโลกไปสู่ frequency นั้นด้วย ขอบคุณที่ยังยืนอยู่ในแสง และขอบคุณที่ยังเลือกตื่นอยู่ในความจริงของจิตวิญญาณ ด้วยรักและแสงจากหัวใจรายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล ด้วยรัก สวัสดี ก่อนก้าวเข้าสู่ถ้อยคำ